ทางไปทุ่งกังหันลมค่ะ บรรยากาศช่วงเช้าเย็นๆดีมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ยังอยู่ในตัวเมืองเขาค้ออยู่นะคะ กำลังออกนอกเมืองค่ะ ช่วงนี้ทางก็จะเรียบอยู่นะคะ พอไปได้สักพักหนึ่งก็จะเริ่มขึ้นเขาแล้วค่ะ เริ่มแล้วค่ะ เริ่มขึ้นเขาแล้วค่ะ ขึ้นลงเขาไปเรื่อยๆ แล้วก็ดูวิวข้างทางไปค่ะ วิวข้างทางสวยดีค่ะ เริ่มมองเห็นทุ่งกังหันลมแล้วนะคะ เห็นอย่างนี้ไม่ใช่ใกล้ๆนะคะ ยังไปอีกไกลนะคะ ชาวบ้านแถวนี้ส่วนมากก็จะปลูกสตรอเบอรี่กันค่ะ วิวสวยค่ะ อยากจะแวะลงข้างทางไปถ่ายรูปนะคะ แต่ว่ามันเป็นทางรถสวนนะคะ ก็เลยไปถ่ายรูปไม่ได้ค่ะ
มาหาเฮ็ดกังหันเลย อึดหม้องเฮ็ดปานนั้นติ
อืม
The King Kong เพิ่นว่า
ที่ของอยู่ข้างบน ที่เปลี่ยนเห็นกังหัน
เอ้ยกังหันมือมันใหญ่
ป๊าดมันใหญ่บะเบียด
อืม อ๋อเพิ่นน่ะเลี้ยงกันงามอย่าง
การไฟฟ้าเด้ในของการไฟฟ้า
อืม เลี้ยว ไปทางใดบัดนี้
ลานจอดข้างล่าง ถึงแล้วค่ะ ทุ่งกังหันลมที่สวยงาม วิวและบรรยากาศข้างบนเย็นสบายมากๆค่ะ ถ้าชอบบรรยากาศแบบนี้วิวแบบนี้ก็ที่นี่ได้เลยค่ะ อยากให้ทุกคนลองมาเที่ยวกันดูนะคะ จบแล้วค่ะ ฝากติดตามคลิปด้วยนะคะ